สวัสดีจ้าพี่น้องเช้าเช้านี้กับยายไตไต ขณะนี้เป็นเวลา ยังไม่สองโมงเช้าพี่น้อง แต่ดูดิ พี่น้อง หกองศา นี่คือบรรยากาศรอบนอกพี่น้องเอ้ย มดมือมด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  มีแต่หมอก หมอกลงหลายป๊าดพี่น้อง ไม่ค่อยออกมานอกบ้านวะ มาเบิ่งบรรยากาศพี่น้อง หมอกมันลง ที่จะเริ่มลดระดับลงเรื่อยๆแล้วบัดนี้พี่น้องจ๋าโอ้เนาะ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  เนาะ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  เริ่ม เริ่มจะมองไม่เห็นแล้วพี่น้องจ๋า โอเคเด้อเอาบรรยากาศมาฝากพี่น้องเช้าๆนี้ กับ อุณหภูมิที่หกองศา หมอกเต็มเลย โอเคค่ะสวัสดีค่ะ